สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองน้องครีมสาวลาวหนึ่งเก่าเด้อพี่น้องมาพบปะกันยามแลงๆจ้า มื้อนี้สาวครีมก็บ่ได้ไปไสพี่น้องได้รับ ภาระหน้าที่เฮ็ดเวียกเฮือนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังสินึ่งข้าว สาวครีมไปตลาดมาแล้วพี่น้องก็ซื้อซี้นงัวพี่น้องสาวครีมก็สิมาขัว กินแลงเนาะก็สิ นึ่งข้าวตอนนี้กำลังสินึ่งข้าวพี่น้อง แม่ยายเลือกไปไทยต้องโอ้ยต้องได้รับหน้าที่ หนักแห้งพี่น้องลูกดึงขาวตอนสาวนำ เรือไก่ไก่ข้าเจ้าแต่ว่ามันไก่สาวครีมพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้สีหนึ่งขาวอย่ามา ประมาณหาโมงตอนนี้พี่น้องเอ้ยหาก็มาแต่ตลาดนัด ในบ้านนี่แหละ ได้สี่แล้วก็สิมาเฮ็ดของกิน หนึ่งขาวก่อนพี่น้อง บ่ไปเป็นมือกองให้เด้อ โอ้ย เสียกินไว้ถาพอเนาะพอไปเลี้ยงงัว ไปเลี้ยงงัวอยู่ดงพุ่นน่ะพี่น้องน้องเขามีพุ่นน่ะ เปลือกไก่ ต้องล้างซะก่อน นี่เป็นเปื่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเก็บไผ่สักทีหมูทัดแหลวซะ นี่เนาะ ล้างเขา ปวดเขาซะก่อนพี่น้องวิธีหนึ่งเขา อันนี้คือหัวเด้อหัวว่าเป็นมวยบางคนกันหนึ่งมวยบางคนกันหนึ่งเฮ็ดใส่หัวเอา มวยมวยสักครีมก็มีคือกันแต่ว่าบ่ได้หยังเนาะ สีเขามาบ่ได้หลายพี่น้องอยู่เฮือนบ่ได้หลายคนเนาะ ดีก็แม่ไปไทย ยังบ่ฮู้ว่าสิมามื้อใดพี่น้อง ไปบ้านลูก พี่น้อง เอฟ ซี ปรินนำเด้อ เทื่อหน้าโอกาสหน้าสักครีมสิได้ไปพี่น้องยังบ่ได้เฮ็ดพาสปอร์ตซะ บ่ได้แลกพาสปอร์ตไปหอไตมกถาไปกันเด้หอไตมกทหาร อือ ถั่วถ้าหลางๆซะ ก็ได้ก็ล้างถั่ว หนึ่งข้าวซุดแล้วก็สิเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ อืม น้ำมันก็ใส่น้อยหนึ่ง อีสเด ไก่ก็ได้พี่น้องเอ้ยสิจับตบอีกเลยเด้จะไก่ไปแหละ แมนวานไก่เฮานะ แมน ไป แดงไฟเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ โอ้ยสิจับไก่แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะไฟกระแดงแล้วพี่น้อง ห่างกันเลยจ้า เดี๋ยวสิไปล้างถ้วยต่อพี่น้องล้างถ้วยกะเฮ็ดกินเลยนี่เนาะข้าวเย็น ข้าวเย็นเรือกับสิอุ่นใส่กับข้าวเหนียวขาวเลยพี่น้อง อีกไซส์เนาะกอดหน่อยๆเนาะ อุ่นกินพี่น้อง สักทีมาขาวโบราณไหม มาร้ายกับอันแบบมันเป็นขาวเย็นเสียขาวสื่อพี่น้อง นี่จ้าแดดแห้ง วันนี้แดดแห้งแต่ว่าเขาเจาะกระดำหน้าแบบ ไก่สีเหละแล้วปะจ๊ะ แต่ว่าสักครีมไว้ดำนั้นสักครีมเลยเอาคอนโมเลยพี่น้อง แม่อันแม่สักครีมโอ้แดดมาแม่สักครีมกับอัน แม่ยายดีเพิ่นไปรับจ้าง <laughs> มัดละห้าบาทพี่น้อง ร้อยมาก็หาร้อยบาทเพิ่นเนาะเป็นเงินกีบก็แพงเติบได้ เนาะ ไปซอยลูกพี่น้อง อันไปหลินเลยต่างไปหลินเลยต่างไปเยี่ยมยามเนาะ อยู่อันยาโซบ่อีหยังแหละจักยาแหละที่กับหูยาโซหยัง
ยโสธร
เลิกนกท่านกเถอจักได้ยินว่าเอาสิพี่น้องสักทีก็ไปถามแบบ เอฟ ซี คนใดอยากไปหลินกับไปหลินได้เด้อจ้านี่เนาะ แต่ให้มันขึ้นมันสุกแต่ก็ซิกซิกแต่ก็สวยจ้าพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็ข้างหมอเขาไว้นี่เนาะ เดี๋ยวสักคีนสิไปล้างถ้วยบาปานหายน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ล้างถ้วยแล้วก็สิเฮ็ดกินเนาะพอพอท่านเลยมาสับยังบ่ทันเลยมาแต่เลี้ยงงัวพี่น้องจักหน่อยเพิ่นก็มาเนาะ สิขัวสีดสีดงัวแล้วพี่น้องไปซื้ออยู่ตลาดมาว่าหั่นนี่แหละ สักคีนก็สิเฮ็ดกิน สู่น้องสู่พ่อกินเนาะ หนึ่งข้าวยามแลงจ้า ไปล้างถ้วยจ้า ถ้วยไว้หลายใบ ถ้วยไม่ได้หลายใบไปได้นะ จะพูดไทยอีกแล้วพูดไม่เป็น สไลด์ลง อาจารย์พี่น้อง ข้ามขาวซุกแล้วก็สิไปซอยสีนเห็ดกิน ขัวจ้าพี่น้องจะเสียเมนูยังแหละ ปีกลูกขัวปลา ขัวเห็ดเจียวเขียวมันบอก
ขัวก็ได้
ขัวก็ได้
เฮ็ดตอนบางๆให้เด้อ
ค่ะ ล้างถ้วยจ้าพี่น้องพี่น้องเคยล้างถ้วยอยู่บ่ต้องกินเคยนะตอนนี้ <laughs> ถามพี่น้องว่าเคยล้างถ้วยอยู่บ่ ไปล้างบ่เป็นหาสกินไปล้างหายก็ได้ เดือนละแสนหาโอ้ยเดือนละหมื่นหาเนาะเป็นเงินบาทก็ได้ นี่เนาะ ตะเวนซองซองตาสักขีตอนนี้นะพี่น้อง ไก่กะเวียนวนอยู่ มันอยากกินขาวคือว่าเกลืออยู่นะพี่น้องสิได้จับไก่ต้มอีกแล้วบัดนี้ จะไก่ปะ ไก่สักกี่โมมีดอก มีสองสามตัว หอยพอสามตัวกันฮะ สองตัวปะ
อืม
ไก่จ้ะ ไก่ซองหนักเนาะ ไก่ก็เวียนวนอยู่โอ้ยนะพี่น้องนี่ตัวใหญ่ สิจับปีกอะไรบ้างนะ ตัวนั้นต้มไก่ใส่ซ่า นอนเบิดมือเบิดคืน เมาซ่า จ้า ทางงูอีหลาหยาหายแล้วพี่น้อง
เออเอาผ้าผ้าผ้า
ซื้อหมูมาหมากละสิบพันกีบ
เออ
มันแตกตกแตกบ่ได้กินเนาะเบิ่งสักขีบสิปานให้นี่เบิ่งขีบสิปานให้นี่มานั่งลงเป็นหมากได้หมูห่านี่อู้บ่มาพาหัวน่ะปา พานี่ดอก มีดขาวอยู่บ่นี่ มีดขาวอยู่บ่ปา
อืม
เนาะห่อก็ได้พี่น้อง ตอนนี้ยังขางหมอขาวไว้อยู่จ้า
ปลากลิงโปรโปใช่ไหม
สิชุกอยู่บ่บ่สง
<laughs>
ออกปานแน่ออกปานเนาะพาน่ะ เดี๋ยวสิพานี่ก่อน
อืมสุก สุกสุก
เอาเฮ้ยมาแต่สีฟ้า
เย้
พอดี
สุกอยู่ได้แดงก็ได้ ยาเข้ามา เดี๋ยวครีมพาให้กินค่ะ ไป เอาหมูมาแตงหมู พาบ่ซื้อ
คนสิอิงน่ะว่าให้กิน
ว้าแดงอยู่นะ
โอ้ยแดงคักอันนี้
แดงอยู่จ้าอ้าวอย่าไปเฮ็ด
ให้พี่น้องกินน้ำแน่แหละ
ไอพี่น้องมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวเอาบวงตากิน ว่าสิปานให้ผสมนี่
นี่พี่น้องอยู่ไกลนี่
อีหล่าเอาบวงมาอีก
เด้อ
ขอบวงมาอีก
พี่น้องเยอะอยู่ไกลนี่พี่น้องเยอะ
เด้อ ผสมมาไหม
เออผ้านั้นกินน้ำยูผ้านั้น
มาเอาจ้า มาเด้อพี่น้อง มาเอาเลยอ่ะ
กินกับพี่น้องฮะ
กินกับพี่น้อง
เยอะได้ใส่เยอะได้จะกินเยอะเยอะ
ให้ผสมมา อ่ะ ซีมมะม่วงหวาน
จ้า
หมากละสิบพันเด้ออ่ะอีหลานนี่ อ่ะครีมเฮ็ดให้
อืมอืมอืม
อุ้ยจับไก่ไปใส่กับไปน้ำเดี๋ยวสีซีมพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวสีซีม
ทำใกล้กัน ไปทางไหนก็ไปน้ำใกล้กัน
แซ่บอยู่
เออ
ฮะ โอ้ย เอาเลยตกละ เอียงเอียง เอากันเด้อพี่น้องเด้อ สีพาสี อืม หมูแดงไผ่
อืม
<laughs> ออกบ้านเอาหมูแดงไผ่
ผู้ชายก็ได้โอ้ย
นี่
อืมขอบใจ
หวานอยู่บ่สง
อืมผ่านอยู่
<coughs> หวานอยู่เอียง แซ่บอยู่ หมูขัว ต้นแอปไปขายตู้แล้ว อืม ฮะ ลูกแขก อืม อืม อันนี้ข้าวผัด กล่องละหกพันกีบ จะเท่าไหร่เป็นเงินบาทลายเนี่ย ข้าวผัดพี่น้องไป ยิงยิงเดียว เอาไป บ่อยาก นี่ซิมก็ซื้อมาอันแต่ตลาดนัดพี่น้อง อืม มาปลากินปลากองงแสบหรือปลา ซื้อมาสองกล่อง อืม แซ่บด้วยอืมพี่น้องแซ่บด้วย
แซ่บอยู่
แซ่บบอก เอฟ ซี แม่สบายดีก่อน มาดัง รถตัวเห็ดเปื่อนนะ สบายดีเพิ่นว่า แซ่บร้ายพี่น้อง ถามมาข่าวซุกอยู่ สตีมาแล้ว มาแต่เลี้ยงงัวแล้ว มักหมู ไหนพอ ไห่ โอ้กินร้ายแท้สเตียมสตาง เพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวแล้วพี่น้องพอสกี้มาแต่เลี้ยงงัวแล้ว มากับกำลังปาดหมู มาแต่ดงไปละ เสียอยู่บ่บอกแม่น้อยแน่เพิ่นไห้นำแม่น้อยเพื่อสิพาไปหาแม่น้อยไปจ้ะมือมืออันอันเรื่องไปนะ เสียอยู่บ่ เวลางัวขาคอไม่พอเลย พี่น้องจ้าขืนอาย ขืนอายค่ะแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิมาสีกเด้อจ้าพอสีกแล้วจ้า นี่ สีขาวนะ ปีพี่น้องปีแล้วค่ะ ว่า ว่าอันของเนาะ เดี๋ยวปลาสีกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เจ้าหน่อยก็สวย เจ้าหน่อยก็ได้สวยโอ้บ่ซื้อจ้ะ สีบ่ซื้อจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ช่วยเขาเรียบร้อยจ้านี่เนาะสีต้องซื้อมาโลนึงก็จะเทมเพียค่ะ นี่จ้าสีโลหนึ่ง โลแปดสิบสีกับบ่งามปานใดพี่น้อง
เจ๊จิจุจิจีบเออนะ
ฮะ
จุ
บอสีขัวเอาจู่กับซื้อสีงามกว่านี้แหละ
เออจุ
นี่พี่น้องสี โลหนึ่งแน่ เหมาะอยู่ว่าโลแต่ว่าสีเขาจะอ่อน เดี๋ยวสิมาลาแล้วก็สิซอยตอนขัวเลยจ้ะพี่น้อง ขัวบ่เบิดกะอันนี้ ก็เอาไว้นะพี่น้องเนาะกินซองขาบค่ะกินบ่เบิด ล้างล่ะ นี่จ้า เดี๋ยวสิซอยตอนขัว ล้างนี่ ซอครีมซอยเขาไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะพี่น้อง สีอันกะ บ่งามปานใดถ้าสีงามกะสีแพงกว่านี้ก็กิมเอาโลแปดสิบพันพี่น้อง อันนี้คือสีงัว
บ่น่าวันใดซอยได้พอดี
ฮะ
สำบาย
ซอยแบบใด ซอยบางๆบ่ป่ะ
เออ บ่น่าปานใด
แล้วก็เฮ็ดเจียวเพียเนาะพี่น้องเนาะขัวใส่เพียนำ เฮ็ดตอนบางๆอยากแซ่บเนาะ อืม สีสีมันเป็นแบบสีมนนะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้าซอย ซอยซ้ำพอกินเนาะซ้ำพอกินแรงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเหลือก็เอาไว้เฮ็ดแนวอื่นหรือว่าปีกยามเช้าก็ได้ จ้ะ ก็ขีบไปซื้อได้แหละผักหอมผักพริกผักอันนี้ผักกะหล่ำ ไปซื้อสีมาขวด มันมีแนวซื้อพี่น้องนอกจากสี ที่สิกินเพียกับของกินในห้างแต่ละมื้อ กบเขียดนั่นแหละ อ่ะเบิดไปเหยื่อ จ้าพี่น้อง ตอนขัว จากบางบ่บางได้ป่ะนะเป็นสีนั่นแหละสีติดเอ็น เดี๋ยวเดี๋ยว มีกับภูเขาไปนะ ยังเหลียอยู่ได้พี่น้องหามุกป่ายแหละ นะ หัวเห็ดเจียวเพียคมๆหรอก สีแสบๆหรอปะนั่นไหม ใส่เป็นน้อยร้ายนะพี่น้อง อากาศก็ร้อนๆฝนตกเหมือนซ้อมเหมือนเรียนแต่ว่าสิหยุดเลยอยาก แดดออกค่ะปัญญา อยากกินจูมือหนา มือหนาสิซื้อมาให้จู
มุนฤาษีนะ
สีมันเป็นแบบนี้เป็นสีมู สีกระแพงพี่น้องเอ้ยหัวกล้วยกระแพง ไม่ยั้งก็ขึ้นตามเงินเลยตามเงินไทยตามเรทเงินเลย อีหยังก็ขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นสีมู ซอยซอยไป <laughs> พอโอเคอยู่ปะหรือว่าตอนใหญ่หรือว่าตอนน้อย สีงัวได้พี่น้องเป็นสีหมู พี่น้องสีมะปรุงนี่เนาะ ซอยเรียบร้อยจ้าอันนี้คือเพียพี่น้อง เพียขี้เพียนี่เขาซอยประมาณครึ่งหนึ่งพี่น้องเอาไว้กิน เพราะว่ามื้อนี้ก็สิมีแผนสีได้เฮ็ดเลือดแปลงเป็ด <laughs> เดี๋ยวสีอันนั้นเนาะ ซองก็จะขายใส่ก่อน เราก็จะได้ใส่เบอร์ความหอมพี่น้อง นี่เนาะจ้า ใส่ลงไป แต่กะเป็กนัวจ้าพี่น้อง อันนี้เป็กนัว พอ พอแล้วจี้นัว มันจะหล่น ผมจะหล่นจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เติมเกลือนะ ใส่เกลือนิดๆ เกลือลงจ้า โอ้ยจะเค็มไหมเนี่ย <laughs> พี่น้องเอาเพียลงจ้ะ ใส่บะไลจะหมิ่น จะถือกลิ่นหมิ่นหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเพียมันหมิ่นเนาะ ขี้งัว ก็ขึ้นขึ้นเหมาะเลยจ้ะพี่น้อง
เอาหนามจะได้
เออ จะเติมน้ำใส่ ลงไป พอได้สดพี่น้องแดดป่ะป่ะ
อืม
แดดบอก เพียจะหอมหน่อยหนึ่ง บัวปานมันก้นพี่น้อง แดดแห้งเนี่ยขนาดหามุมป่ายแหละ ตะเวนป้าพี่น้อง บัวปานก็รู้ใส่สุด ผี
เด็กผี
เดี๋ยว เมนยูค่ะพี่น้อง เบิ่งตอน โอ้ ขัวพอดีสำลานหน่อยหนึ่ง สำลาสำลา คนๆใส่ใบกี่โหดนะ เดี๋ยวจะซอยผักบัวใส่แบบมันสุกๆไปเอาไม้ปานใบกี่โหด
ใส่ก็ได้
น้องพี่น้อง สีบัว ในกล่องเป็นสีบัวในกล่อง กับแสบอู้ลู คนใส่ใบกี่โหดนำสามสี่ใบพี่น้อง เดี๋ยวจะซอยผักบัวใส่ หอมบัวเนาะ นี่จะพี่น้อง เอาเห็ดเปลือกขัวบุสู้ขักก็ได้ ก่อนหน่อยหนึ่งเจ้าขี้เอาเอาทานใส่พี่น้อง ไว้จะสีมเบิ่งก่อนว่ามันนัวหรือยัง <laughs> ว่าปานสีมแม่ป่ะ
งาบ
งาบอก หรือว่าให้มันสุกกว่านี้สักก่อนก็ได้นะเดี๋ยวจะซอยบัวใส่ก็พี่น้อง อาเสียเจียวอยู่กับมัน
อืมสำเนียงหยาบเลยได้สุก
มามันสุกบอก บัวสาบาน ลงเลยจ้าพี่น้อง จะแซ่บไหมเนี่ย จะจับเลยไหม พอไหมตรงนี้นะ
อืม
ได้แล้วพี่น้องเขากินแรงเนาะหัวสีด พอจ้ะพี่น้องตัก เจียวยังบ่มีหรอกค่ะพริกป่นค่ะ เฮ็ดน้ำล้างก็ได้ เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ของกินแรง อืม เจ้า ไข่กันนะกะลูก ขวดสู้ข้าวอะไรก็ได้พอดีกินสนิทเลยเนาะ ซอสครีมซอสเขียวหน่อยนึงเนาะ แต่แซ่บจ้ะ พี่น้องเดี๋ยวสิมาเฮ็ดเจียว เจียวท่านได้มีอย่างพริกป่นจ้ะ
เหลือเฮ็ด
เอาขอสวยกันเนาะ จ้าพี่น้อง พี่น้องสีเรือ เอาไว้เฮ็ดมื้ออื่นหรือว่าสิเฮ็ดเมนูปิ้งก็ได้มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นสัก จ้าพี่น้อง อันนี้ใส่ตู้ไว้ ใส่ตู้ไว้จ้าพี่น้องคลิปนี้กะสิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องเด้อเอาไปมาก็กดไลค์กดแชร์ให้ซอครีมเด้อจ้าพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะบ๊ายบายจ้าพี่น้องไม่อย่าลืมบ่อยู่กับเดดีมกับ เฮ็ดเวียกนะเฮ็ดเวียกเพื่อนพี่น้องกับบ่นักปานใดหนึ่งข้าวเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายจ้า